เริ่มต้นกันที่สุโขทัยก่อนนะคะ ตอนนี้สถานการณ์น้ำยังขยายวงกว้างแล้วส่งผลกระทบกับประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมสูงนะคะ คุณวสันต์ปัญญาเรือนติดตามอยู่ที่อำเภอเมืองสุโขทัย คุณวสันต์คะ
ครับคุณจิรชตาคุณพรวดีครับสถานการณ์น้ำล่าสุดที่จังหวัดสุโขทัยโดยเฉพาะในตัวเมืองวันนี้ก็ยังคงมีน้ำท่วมสูงนะครับหลายชุมชนนั้นถูกน้ำท่วมสูงซึ่งจะต้องใช้เรือในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านเท่านั้นนะครับซึ่งเสียงจากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นยังคงได้รับผลกระทบโดยเฉพาะอาหารการกินที่ยังคงได้รับไม่เพียงพอครับ เรือขนาดเล็กถูกนำมาใช้เป็นพาหนะเพื่อบรรทุกข้าวและน้ำเข้าไปในชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีที่มีน้ำท่วมสูงและไหลแรงเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่อยู่ภายในหลังระดับน้ำที่ไหลเข้าท่วมในเขตเศรษฐกิจยังสูงขึ้นนะครับ ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีบอกว่าได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมในครั้งนี้ซึ่งหนักกว่าปี 2554 ขณะเดียวกันก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและคาดหวังให้น้ำลดลงโดยเร็วครับ
ก็คือเราเข้าใจครับว่ามันมีทั้งน้ำเหนือ นะครับ แล้วก็จะมีทั้งเรื่องของฝน ที่รินลงมาพายุอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เข้าใจครับ มันเลยทำให้พื้นที่เศรษฐกิจถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ มันไม่ต่ำกว่า10 ปี ก็คือ10 ปีที่แล้วเนี่ย มีครับมีการท่วมในเมือง
ก็คือปี54
ใช่นะครับ ครบ10 ปีพอดีก็เลยเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็การระบายน้ำผมอันนั้นต้องไปคุยกับทางกรมชลนะครับ แต่ตรงนี้ในเมืองเดือดร้อนแค่ไหน ก็อย่างที่เห็นครับ นะครับ อย่างที่เห็นเลย
ขณะที่ชุมชนในเขตเทศบาลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น้ำท่วมสูงมานานหลายวันเนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและรับน้ำต่อจากอำเภอบ้านด่านลานหอยอำเภอทุ่งเสลี่ยมก่อนไหลลงแม่น้ำยมทำให้ชาวบ้านหลายร้อยครอบครัวได้รับผลกระทบเพราะน้ำขึ้นเร็วไม่สามารถขนของขึ้นที่สูงได้ทันและไม่สามารถสัญจรออกมาภายนอกได้ทำได้เพียงรอรับการช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตครับ นายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยยอมรับว่าน้ำท่วมจังหวัดสุโขทัยครั้งนี้มีประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างจึงได้สั่งการให้ชลประทานจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำออกจากพื้นที่ชุมชนที่ถูกน้ำท่วมขังให้ได้มากที่สุดและผ่านน้ำลงแม่น้ำยมเพราะแม่น้ำยมยังสามารถรับน้ำได้อีกเป็นจำนวนมากครับก่อนวางแผนสำรวจความเสียหายต่อไปครับ ซึ่งเสียงสะท้อนจากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมสูงและเขายังขาดแคลน อาหารนะครับโดยเฉพาะชาวบ้านนั้นต้องการข้าวสารอาหารแห้งเพราะมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตในช่วงน้ำท่วมมากกว่าที่จะได้รับการแจกข้าวกล่องเพียงวันต่อวันเท่านั้นครับคุณพรวดีคุณจิรชตาครับ
ค่ะขอบคุณคุณวสันต์ค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์ที่สุโขทัยอาจจะมีทั้งเรื่องของระดับน้ำในแม่น้ำยม แล้วก็น้ำที่ไหลลงมาจากพื้นที่ของลำปางที่อ่างแม่มอกด้วยนะคะ ก็ลงมาเติมพื้นที่ดังนั้นสถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะน่ากังวลทีเดียวนะคะ
ค่ะ